และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Muguet de Café and Art Space ค่ะ
Now close your eyes. Sleep. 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 Now close your eyes. Sleep. Sleep. Sleep.
สำหรับที่มูเก้นี้นะคะ ทางร้านเขาก็จะตกแต่งเป็นสไตล์แบบออกแนว forest แนวแบบป่าๆนิดนึงค่ะ บรรยากาศก็ร่มรื่น แล้วก็จะมีแบบเหมือน dry ice พุ่งๆออกมาทำให้อากาศมันค่อนข้างชุ่มฉ่ำดี แล้วก็บรรยากาศน่านั่งเขาจะมีโซนทั้งนั่งทานอาหารในสวนได้นะคะ แล้วก็มีโซนด้านใน ถ้าเกิดใครมากันแบบเป็นครอบครัวก็อาจจะเข้าไปทางด้านในคาเฟ่ค่ะ บรรยากาศนะคะภายในส่วนโซนที่เป็นคาเฟ่นะคะ เขาจะตกแต่งโดยเป็นงานศิลปะ มีงานอาร์ตเยอะแยะต่างๆมากมายนะคะ ทั้งชั้น 1 ชั้น 2 เลยนะคะ ส่วนอาหารนะคะก็มีเมนูให้เราเลือกค่อนข้างหลากหลายมาก มีหลายสไตล์ด้วยแบบทั้งไทยทั้งญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ก็ลอง search นะคะเพจ Facebook ก็ลอง search หาข้อมูลดูได้นะคะ location เขาจะอยู่แถวแถวโซนบางพระนะคะชลบุรีค่ะ ถ้าใคร เดินทางมาเที่ยวพัทยาหรืออะไรแล้วค่ะกลับก็สามารถแวะก่อนที่จะกลับเข้าตัวเมืองกรุงเทพได้นะคะ ก็ยังไงถ้าใครสนใจก็ลองแวะมาชมกันได้นะคะ สำหรับเพจ BB Channel ของเราเองนะคะ ตอนนี้มันสามารถมอบดาวให้ได้แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะสนับสนุนเพจเรานะคะ เล็กๆน้อยๆหรือจะเป็นสปอนเซอร์ให้เรานะคะ ก็อย่าลืมส่งดาวมาเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ